เทรนด์ใหม่ เทรนด์ฮิต ตามติดเรื่องราวชีวิตวัยรุ่นในรายการทีนอัปเดต
จบไปสองเพลงเพราะต่อเนื่องค่ะคุณผู้ฟังยังอยู่ด้วยกันในรายการ Teens Update ค่ะช่วงนี้เหมือนที่บอกไว้เลยจะพาคุณผู้ฟังเนี่ยมาเปิดเรื่องของแคมเปญ สาม ดี ค่ะ Drink Don't Drive ค่ะขับไม่ดื่มดื่มไม่ขับลดการสูญเสียจากอุบัติเหตุนะคะเนื่องจากว่าทางกระทรวงสาธารณสุขเขาประกาศแคมเปญนี้ออกมาค่ะรณรงค์เรื่องของการขับไม่ดื่มดื่มไม่ขับหลังพบว่าสถิติอุบัติเหตุทางท้องถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาจนถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเนี่ยจำนวนคดีอุบัติเหตุเนี่ยมันมีมากกว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือราวๆ แปดพันห้าร้อย คดีค่ะคุณผู้ฟังซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นคดีขับรถขณะเมาสุราซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงแล้วก็อันตรายมากๆเลยนะคะดังนั้นในช่วงเทศกาลปีใหม่ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อเนื่องไปตลอดทั้งปีเนี่ยนับจากนี้ไปรัฐบาลได้มีนโยบายค่ะในเรื่องของการรณรงค์ลดอุบัติเหตุนะคะที่เกิดจากการดื่มสุราหรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ขับขี่ยานพาหนะต่างๆให้ลดลงได้มากที่สุดเพื่อจะลดความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นบนท้องถนนนั่นเองเน้นย้ำค่ะให้คณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จังหวัดทำงานเชิงรุกบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังหากพบเรื่องของการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้เด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีขายสุราในสถานที่และเวลาที่ห้ามขายเนี่ยก็จะให้ลงโทษผู้กระทำความผิดอย่างเคร่งครัดนอกจากนี้ยังได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขและอสมร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ตั้งด่านชุมชนค่ะประเมินสภาวะซะหน่อยว่าเอ๊ะบุคคลนี้เนี่ยมึนเมาหรือเปล่าหากพบว่ามีการดื่มมาก่อนหน้านี้แล้วหรือว่ามีอาการมึนเมาเนี่ยก็เรียกค่ะให้พักคอยจนกว่าจะอยู่ในสภาพปกติก่อนแล้วก็ค่อยปล่อยกลับบ้านอย่างนี้ผู้ฟังเพื่อจะลดความเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุพร้อมมีการมอบชุดอุปกรณ์แก้อาการง่วงนอนในขณะขับรถอีก สามแสน ชิ้นด้วยเพื่อสนับสนุนให้จุดพักแล้วก็จุดตรวจตลอดเส้นทางการเดินทางในช่วงปีใหม่เนี่ยได้นำมาให้บริการแก่พี่น้องประชาชนซึ่งต้องบอกว่า สามแสน ชิ้นนี้กระจายไปอยู่ทั่วประเทศเลยค่ะคุณผู้ฟังก็ปีใหม่ปีนี้เนี่ยรู้แหละว่าหลายคนเนี่ยอาจจะเจอเรื่องราวต่างๆมาตลอดทั้งปีใช่ไหมก็อยากจะเฉลิมฉลองหรือว่าอยากจะผ่อนคลายกันบ้างเราไม่ห้ามเรื่องนั้นละกันคุณผู้ฟังเพราะว่าเข้าใจแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกกล่าวกันไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยก็คือถ้าดื่มเนี่ยไม่ขับนะหรือถ้าคิดว่าตัวเองจะต้องขับขี่ยานพาหนะเนี่ยไม่ดื่มจะดีที่สุดค่ะไม่ว่าจะให้คนอื่นมารับกลับบ้านหรือว่าจะหลับบ้านเพื่อนไปเลยแบบนี้ก็ได้อย่างน้อยก็อุ่นใจได้ค่ะว่าคุณจะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่และที่สำคัญคือลดเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้อีกด้วยนะคะเรื่องราวนี้ฟ้าใสหยิบมาจากเพจไทยคู่ฟ้าค่ะ